ถ้าคุณกำลังหงุดหงิดใช้ชีวิตลำบากที่ต้องเผชิญกับปัญหาเหล่านี้ อากาศภายในครัวร้อนจัด อึดอัด ต้องเผชิญกับความร้อนหน้าเตา แม้จะมีระบบเติมอากาศ แต่พอถึงหน้าร้อน ก็กลายเป็นเติมอากาศร้อนเข้าไปในครัวอีก หลักการทำงานของลมเติมอากาศ คือการเติมอากาศจากภายนอกเข้ามาทดแทน อากาศที่ถูกดูดออกไปพร้อมกับควันจากการทำอาหาร แต่ถ้าหากอุณหภูมิภายนอกร้อน อากาศร้อนก็จะถูกเติมเข้ามาทำให้ห้องครัวร้อนมากยิ่งขึ้น พร้อมกับเครื่องปรับอากาศที่ต้องทำงานหนักขึ้นด้วย จะดีกว่าไหมถ้าเปลี่ยนมาใช้ Evaporative Air Cooler ที่จะทำให้อุณหภูมิภายในห้องครัวของคุณลดลงโดยกินไฟเพียงนิดเดียว คุณสมบัติของ Evapolarr Evaporative Air Cooler เปลี่ยนลมร้อนให้กลายเป็นลมเย็นด้วยการดึงอากาศเข้ามาผ่าน Cooling Pad ประหยัดค่าไฟฟ้าเมื่อเทียบกับเครื่องปรับอากาศ กินไฟเท่ากับพัดลมตัวหนึ่งเท่านั้น มีระบบ Auto Clean สามารถตั้งเวลาให้เครื่องทำความสะอาดตัวเองได้ ปรับระดับความเร็วได้ถึง 12 ระดับ เพื่อให้เหมาะกับสภาพการใช้งานทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นครัวหนักหรือครัวเบา เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยการใช้ลมจากธรรมชาติ และไม่สร้างมลพิษให้กับสิ่งแวดล้อม เป็นสินค้านำเข้าได้มาตรฐานอุตสาหกรรม ในสภาวะที่ภายนอกอาคารอากาศร้อน ความร้อนจะเข้าสู่ภายในอาคาร และถูกอบอยู่ภายในทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น เมื่อติดตั้ง Evaporative Air Cooler อากาศที่ผ่าน Cooler Pad จะมีอุณหภูมิลดลง จากนั้นจึงปล่อยเข้าสู่ภายในอาคาร ซึ่งจะเป็นลมที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าอากาศภายนอก ทำให้ผู้อยู่อาศัยรู้สึกเย็นสบายขึ้น เมื่อเปรียบเทียบค่าพลังงานไฟฟ้า หรือเงินในกระเป๋าที่จะต้องจ่ายออกไป พบว่าค่าพลังงานของ Evaporative Air Cooler ประหยัดกว่าเครื่องปรับอากาศมากถึง 80% เนื่องด้วยใช้กำลังไฟฟ้าที่น้อยกว่าในการลดอุณหภูมิ ทำให้คุณประหยัดได้ในระยะยาว หลักการทำงานของ Evaporative Air Cooler คือ เมื่อลมจากภายนอกเข้าสู่ตัวเครื่องภายใน ลมจะถูกดูดให้ผ่านฟิลเตอร์กันฝุ่น และแผงทำความเย็น หรือ Cooling Pad ซึ่งมีน้ำไหลผ่าน ในขั้นตอนนี้น้ำส่วนหนึ่งจะระเหยเป็นไอเย็น จากนั้นพัดลมจะส่งลมเย็นเข้าสู่ภายในอาคาร ทำให้อากาศที่เติมเข้าไปภายในห้องครัว มีอุณหภูมิที่ลดลง 4-7 องศาเซลเซียส ทำให้ผู้ปฏิบัติงานรู้สึกเย็นสบายตัวขึ้น และยังป้องกันฝุ่นละอองภายนอกไม่ให้เข้าไปภายในห้องครัวอีกด้วย Evapolarr Evaporative Air Cooler มีหลากหลายขนาด และหลากหลายรูปแบบ เพื่อให้เหมาะสมกับการติดตั้งของทุกหน้างาน สินค้าและบริการ ทีมงานพร้อมเข้าสำรวจ แนะนำรุ่นผลิตภัณฑ์ พร้อมประเมินงบประมาณโดยไม่มีค่าใช้จ่าย Evapolarr สินค้ามาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ความมั่นใจที่คุณสัมผัสได้